จังหวัดบุรีรัมย์ได้ดำเนินโครงการกิจกรรมเพื่อขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของจังหวัด โดยมีผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน ห้า โครงการ ห้า กิจกรรม สิบเอ็ด กิจกรรมย่อย ดังนี้ หนึ่ง โครงการบริหารจัดการด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กิจกรรมบริหารจัดการขยะอย่างเป็นระบบ โดยส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะในชุมชน เพื่อต่อยอดสู่ชุมชนปลอดขยะอย่างยั่งยืนให้แก่ประชาชนในพื้นที่กว่า สิบ ชุมชน เพื่อบรรลุเป้าหมายในการบริหารจัดการด้านสุขาภิบาลอย่างยั่งยืน รวมทั้งการจัดการของเสียแบบองค์รวม การใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดจนอนุรักษ์และฟื้นฟูระบบนิเวศอย่างยั่งยืน สอง โครงการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวและบริการ กิจกรรมเสริมสร้างศักยภาพศูนย์กลางการท่องเที่ยวอารยธรรมขอมและกีฬามาตรฐานโลก พัฒนาเส้นทางและสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อการท่องเที่ยวจำนวน สอง แห่ง ระยะทาง สี่จุดสาม กิโลเมตร ส่งเสริมการตลาดและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว การกีฬาและนันทนาการ สู่มาตรฐานสากลจำนวน หก กิจกรรม ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา และพัฒนาศักยภาพด้านกีฬาและนันทนาการ รองรับเมืองกีฬามาตรฐานโลก ส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม จำนวน สอง กิจกรรม รองรับการพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวของจังหวัดบุรีรัมย์ที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองต้องห้ามพลาด และเมืองปราสาทสองยุค ส่งเสริมการจัดกิจกรรม หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง งานประเพณี เพื่อกระจายรายได้สู่ชุมชนจำนวน ยี่สิบสอง กิจกรรม ตลอดทั้งปี สอดรับกับปฏิทินกิจกรรมของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เที่ยวบุรีรัมย์ สามร้อยหกสิบห้า วัน Amazing ยิ่งกว่าเดิม โดยกิจกรรมเหล่านี้บรรลุเป้าหมายในการส่งเสริมการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ต่อเนื่อง ครอบคลุม และยั่งยืน เกิดการจ้างงานลดความเหลื่อมล้ำ มีการเติบโตของรายได้อย่างก้าวหน้าและยั่งยืน พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่มีคุณภาพ ยกระดับการพัฒนาเมืองและขีดความสามารถให้ครอบคลุมทุกด้าน สาม โครงการพัฒนาด้านการเกษตร กิจกรรม ส่งเสริมการผลิตการแปรรูปการตลาดสินค้าเกษตรปลอดภัย พัฒนาแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภค และน้ำเพื่อการเกษตรจำนวน สิบเอ็ด แห่ง ให้สามารถเพิ่มพื้นที่รับน้ำได้ถึง หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นหกพันสามร้อย ลูกบาศก์เมตร เพิ่มศักยภาพด้านการคมนาคมขนส่ง เพื่อขนถ่ายสินค้าด้านการเกษตรและอุตสาหกรรม จำนวน สิบเอ็ด สายทาง ระยะทางรวมทั้งสิ้น สิบเก้าจุดหนึ่ง กิโลเมตร ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยและเกษตรอินทรีย์ในพื้นที่ ทั้งนี้เพื่อสร้างหลักประกันให้มีแบบแผนการผลิตและการบริโภคที่ยั่งยืน เสริมภูมิต้านทานและขีดความสามารถในการปรับตัวต่อภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกี่ยวข้องกับสภาพภูมิอากาศ ตลอดจนบริหารจัดการการดำเนินกิจกรรมบนดิน เพื่อลดมลพิษและปกป้องระบบนิเวศทางน้ำ สี่ โครงการพัฒนาด้านสังคม กิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพประชาชนทุกช่วงวัย เน้นเพิ่มศักยภาพของคนบุรีรัมย์ เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้และความมั่นคงในชีวิตให้แก่ประชาชนในพื้นที่ โดยมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย คน เพื่อบรรลุเป้าหมายในการขจัดความยากจน เพิ่มผลิตภาพทางการเกษตร และรายได้ในครัวเรือนเกษตรกร มีระบบและมาตรการการคุ้มครองทางสังคมที่เหมาะสม ส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีสำหรับทุกคนในทุกช่วงวัย เพื่อสร้างหลักประกันว่าทุกคนโดยเฉพาะผู้ที่ยากจนและกลุ่มเปราะบาง มีสิทธิเท่าเทียมกันในทรัพยากรทางเศรษฐกิจ รวมถึงการเข้าถึงบริการขั้นพื้นฐานต่างๆ การเข้าถึงอาหารที่ปลอดภัย มีโภชนาการและเพียงพอ ตลอดจนทุกคนได้รับความรู้และทักษะที่จำเป็น สำหรับส่งเสริมและพัฒนาด้านการศึกษา อันจะส่งผลให้สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตได้อย่างยั่งยืน ห้า โครงการด้านการรักษาความมั่นคงและความสงบ กิจกรรม พัฒนาเมืองบุรีรัมย์ให้เป็นเมืองแห่งสันติสุข จังหวัดบุรีรัมย์ได้ดำเนินโครงการเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ โดยสนับสนุนการจัดตั้งชมรม To be Number One ครบทุกประเภทใน ยี่สิบสาม อำเภอ รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อยเจ็ด ชมรม และสนับสนุนการจัดตั้งศูนย์เพื่อนใจ To be Number One จำนวน หนึ่งพันสามร้อยเจ็ด แห่ง เพื่อบรรลุเป้าหมายในการสร้างสังคมที่สงบสุข ตลอดจนเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่เยาวชนให้มีความเข้มแข็งมั่นคง ทางด้านร่างกายและจิตใจ เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาเมืองบุรีรัมย์ให้เป็นเมืองแห่งความสันติสุขอย่างยั่งยืน การบูรณาการร่วมกันของทุกหน่วยงานทุกภาคีเครือข่าย ส่งผลให้การดำเนินงานทุกโครงการทุกกิจกรรมของจังหวัดบุรีรัมย์สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน และสอดคล้องตามที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณ ตามแผนงานยุทธศาสตร์ส่งเสริมการพัฒนาจังหวัด และกลุ่มจังหวัดแบบบูรณาการอย่างมีประสิทธิภาพ จังหวัดบุรีรัมย์ยังคงมุ่งมั่นขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป เพื่อเสริมสร้างศักยภาพที่แข็งแกร่งในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง เพื่อยกระดับสู่เมืองมาตรฐานสากล ด้วยต้นทุนทางทรัพยากรในพื้นที่อันมีเอกลักษณ์ ดังคำขวัญที่ว่า เมืองปราสาทหิน ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม เลิศล้ำเมืองกีฬา